พี่โตครับวันนี้อยากให้พี่โตเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านสายลมอะครับที่หลวงพ่อฤาษีท่านเคยไปไปสอนที่นั่นนะครับผมมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับพี่โต
ครับผม ถ้าจะพูดไปแล้วครับ เรื่องนี้มันประมาณสัก ยี่สิบสอง ปีได้นะครับ ช่วงนั้นช่วงวัยรุ่นนะครับผม ผมก็เคยเล่าสู่กันฟังให้น้องๆฟังอยู่ แต่ไม่ได้เล่าละเอียดมากนักนะครับ คือจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ไม่บังเอิญนะครับ คือตอนนั้นน่ะ พี่ไม่รู้จักหลวงพ่อฤาษีเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จักวิชามโนมยิทธิเลย ไม่รู้จักกรรมฐานสี่สิบว่าเป็นอย่างไรนะครับผม มันแปลกแต่จริงนะครับผม ทุกอย่างมันคือวาสนาของคนเราเนาะนะครับผม แล้วผมไม่ได้ไปเจาะจงไปนะครับ ถ้าเท้าความนะ ช่วงนั้นมสามมสี่ไปสอบจ่าอากาศ สมัยวัยรุ่นเนาะ
อืมครับ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกไปสอบแบบเผื่อติดนะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเท่าไหร่นะครับผม
ครับ
ต้องสอบตำรวจ แต่ก็สอบไม่เคยติดนะครับผม ช่วงมัธยมจะฮิตมากเรื่องการสอบข้าราชการนะ เราเคยสอบไหม
เคยครับจ่าอากาศเหมือนกัน <chuckles> ก็ไม่ติด <chuckles>
ทุกอย่างคือประสบการณ์นะครับ
ครับ
ตอนนั้นนะครับผม มีพี่ของเพื่อนคนหนึ่งผู้ชายนะ คือได้เดินทางจากสุรินทร์ไปกรุงเทพ ไปเข้าพักบ้านพี่ชายของเพื่อน ไปกันสามคน แล้วก็พี่ชายเพื่อนคนหนึ่ง เป็นสี่ครับผม ไปพักวันเดียวนะครับ แล้วมีเวลานะครับ พี่แกก็พาไปบ้านสายลม ตอนนั้นน่าจะอยู่แถบดอนเมืองนะ เอ่อ ที่ไปพักอ่ะ
ครับ
เพราะว่าบ้านพี่ชายเพื่อนพี่อ่ะ อยู่แถวๆนั้น คือต้องขึ้นรถเมล์มาที่บ้านสายลม และตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าจะพาไปทำบุญหรือไปไหน แกก็ไม่บอกเลยนะ เราก็นั่งรถเมล์ชิวๆไป เอ่อ บ้านนอกเข้ากรุงอ่ะ ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับผม แต่บังเอิญไปถึง อ้าว นี่มันบ้านสายลมที่หลวงพ่อฤาษีเคยมาสอนกรรมฐาน เคยมาสอนมโนมยิทธิ แล้วก็มีพระมีครูบาอาจารย์ที่เป็นฆราวาสสอนอยู่นะครับผม ตอนทุกวันนี้ก็น่าจะยังอยู่นะครับผมแล้วผมก็ไม่เคยไปเลยนะแล้วก่อนอื่นผมต้องขอบอกครับผมไม่เคยรู้จักหลวงพ่อฤาษีมาก่อนเลยเมื่อประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับหรือตั้งแต่ตอนเด็กๆไม่ว่าจะหลวงพ่อเล็กก็ดีนะครับผมก็ไม่รู้จักท่านนะตอนนั้นคือว่าไม่ได้สนใจเรื่องกรรมฐานการเจริญสติอะไรเลยแล้วก็มโนมยิทธิอะไรเลยนะครับอืมก็สนใจแค่เรียนเออเล่นตามภาษาวัยรุ่นนะครับทำบุญทำอะไรบ้างตักบาตรเงี้ยครับใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยนะครับเมื่อไปถึงพี่แกก็ซื้อดอกไม้ซื้ออะไรทำบุญตามมีที่หยอดที่อะไรเนาะ
ครับ
แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนอะไรไปไหว้พระตามจุดต่างๆนะครับผมถ้าพี่จำไม่ผิดนะพี่ชายเพื่อนพาขึ้นชั้นสองหรือชั้นสามนี่แหละแต่ละชั้นน่ะจะมีการฝึกแล้วคนก็เยอะพอตัวนะครับผม
ครับ
ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่ตอนนั้นเท่าที่ผมสังเกตได้นะท่านก็พูดธรรมะไปไม่ได้พูดถึงหลวงพ่อฤาษีไม่ได้พูดถึงสมเด็จองค์ปฐมเลยเหมือนจะปูพื้นฐานพูดไปเรื่อยๆไม่ให้เราแบบตึงเครียดอะให้เรารีแลกซ์อะ
ครับ ครับ
เออแต่ก็เป็นการพูดธรรมะอืมแล้วคุณป้าท่านนั้นก็ให้แบบหลับตาทำสมาธิเออท่านก็พูดไปเรื่อยๆแล้วท่านก็ถามแต่ละคนว่าเห็นอะไรไหมประมาณ ห้าหก คนนะที่เป็นกลุ่ม
ครับ
อีกชุดหนึ่งก็มีนะที่นั่งวงล้อมเออจะเป็นตามจุดอย่างนี้คนอื่นเขาก็ตอบว่าเห็นบางทีก็เห็นเทวดาบางคนก็ไม่เห็นแล้วคุณป้าก็ถามกลับว่าแล้วเห็นแบบมีเครื่องทรงมีรูปร่างยังไงพวกเขาก็ตอบแบบไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ละคนจะเห็นไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนก็ไม่เห็นอืมแล้วก็ถามตัวพี่นะรู้ไหมพี่ตอบว่าอะไรไปพี่ตอบว่าผมเห็นชฎา
อืม
เหมือนมงกุฎอ่ะ
ครับ
ของเทวดาเออแล้วก็เห็นเศียรเศียรขึ้นไปครับชฎาคล้ายชฎา
ครับ
คล้ายมงกุฎคล้ายเครื่องจักรพรรดิ
อืม
ตอนนั้นพี่ต้องบอกกันนะพี่ไม่รู้จักองค์ปฐมเลย
ครับ
แต่เมื่อพี่แบบโตขึ้นมาโอ้ยี่สิบต้นๆทำงานเอ้า นี่คือรูปองค์ปฐมนี่หว่าที่เราเห็นตอนนั้น
ครับ
ทั้งที่เราไม่ได้ไปบิ้วอารมณ์มโนอะไรเลยเฮ้ยทำไมเราไปเห็นเศียรแล้วก็ทรงเครื่องของท่านขึ้นไปแต่ลำตัวไม่เห็นนะเออคุณป้านั้นก็ยิ้มดีแล้วลูก
ท่านไม่ได้อธิบายเพิ่มใช่ไหมครับว่า
ไม่
ว่าอะไร อืม
อืม
หรือว่าท่าน ท่านน่าจะคิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะรู้สักวันใช่ไหมครับ
เหมือน อืมคือพี่มาพิจารณาย้อนหลังนะเออยี่สิบกว่าๆท่านสอบอารมณ์
อืม
ว่าแต่ละคนจะเห็นยังไง
ครับ
หมายถึงพื้นฐานจิตพื้นฐานของเก่าพื้นฐานบุญบารมีที่สร้างมาบางคนก็จะเห็นไม่เหมือนกันเออบางคนไม่เห็นเลยก็มี
ครับ
นั่งตอนนั้นหกเจ็ดคนน่ะเห็นสองสามรวมทั้งตัวพี่เพื่อนที่ไปด้วยสองคนกับพี่มันก็ไม่เห็น
อืม
แปลกไหม
ครับ
เออส่วนรายละเอียดที่คุณป้าท่านพูดท่านพูดอะไรอะเกี่ยวกับธรรมะอ่าเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้หรอกนะแต่รู้ว่าท่านไม่ได้แบบไกด์ถึงหลวงพ่อฤาษีไกด์ถึงองค์ปฐมเลยนะครับคือเป็นการแบบพูดให้เราแบบน้อมจิตเข้าไปอ่ะเออเพื่อสอบอารมณ์เบื้องต้นว่าใครจะเห็นภาพกำหนดในจิตได้ว่าเป็นอะไรแล้วภาพใครจะปรากฏเป็นนิมิตเป็นสภาวะอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ก็แล้วแต่บารมีของแต่ละคนที่ปฏิบัติมาใช่ไหมครับ
ใช่
ในอดีตของเก่าอะไรต่าง ๆ
แล้วการไปบ้านสายลมครั้งนี้ก็เหมือนบังเอิญแต่ไม่บังเอิญอ่ะทำให้พี่พิจารณาดูว่าโอ้มันเป็นแบบนี้เองแล้วอายุยี่สิบนิดๆก็ได้หนังสือกรรมฐานสี่สิบจากพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็สามสิบกว่าๆก็ให้พวกเราไปซีล็อกเอา
ครับ
แล้วก็ส่งให้ฟิลอีกคนหนึ่งไปศึกษาแล้วมีพีคกว่านั้นตอนเด็กพี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าพ่อพี่อ่ะเคยไปทำบุญกับท่าน
กับหลวงพ่อฤาษีใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
แล้วมีหนังสือท่านแล้วมีแหวนแหวนที่มีการวัตถุมงคลนะ
ครับ
เป็นรูปเป็นรูปท่านเป็นแหวนสีทองที่อยู่ในหิ้งพระพี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคือพี่ไม่เคยสนใจไปดูหิ้งพระว่ามีพระมีอะไรพ่อแกชอบไปทำบุญกฐินไปตามวัดต่างๆอืมแล้วแกเป็นคนภาคกลางใช่ไหม
ครับ
แกก็มีโอกาสไปอุทัยหรือไปอะไรเขตนั้นอยู่แล้ว
อืม ครับ
ก่อนที่พ่อมันเป็นตำรวจที่สุรินทร์หนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่มเล็กๆครับผมก็เปิดอ่านก็เป็นธรรมะที่ตรงจริตนะ แล้วก็เริ่มศึกษาแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำตั้งแต่ยี่สิบต้นๆทั้งกรรมฐานทั้งอะไรต่างๆหาแนวทางท่านปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนอะไรคือตรงจริตมากท่านก็เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนะ
ครับ
แล้วพี่สัมผัสพี่รับรู้เห็นด้วยความเป็นจริงอะว่าท่านแบบไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยตัวท่านเลยที่ท่านพูดมานั่นคือความจริงทั้งหมดเลยต่อให้จะมีกุศโลบายหรืออุบายธรรมแต่ความจริงที่เป็นแก่นแท้เป็นอารมณ์พระยาเจ้าเบื้องสูงท่านมีแน่นอนอันนี้ผมกล้าพูดนะเพราะผมรับรู้อะไรเยอะทำลงในคลิป สองสาม คลิปที่ผ่านมาเป็นปีก็มีแต่มีมากกว่านั้นที่ผมไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะมันอภินิหาร
ครับ
นะครับจะเล่าแต่น้องๆที่สนิทกันให้ฟังนะครับเรื่องนี้มันเป็นปัจจตังต้องฝึกเข้าถึงเองเข้าถึงได้ก็ต้องละวางได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในนิมิตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสร็จมารนะครับมารจะหลอกได้เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีอยู่ที่บ้านพี่ตั้งแต่เด็กแล้วเออพ่อแม่ก็ไม่เคยพูดบอกไม่ว่าจะสอนกันบ้านสอนอะไรพ่อแม่พี่ก็ไม่ค่อยสอน
ครับ
คือพี่เรียนรู้มาเองเจริญสติรู้จักคิดรู้จักพิจารณาวางลงตลอดเออ
เหมือนเมื่อถึงวาระที่เหมาะสมก็จะได้ไป ไปเรียนรู้เองใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ได้ไปบ้านสายลม
ถูกต้อง
แล้วก็ไปแบบไปฝึกตามที่คุณป้าท่านนั้นสอน
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้ไปที่นั่นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดล
ครับ
พี่ชายเพื่อนไปคือพี่พิจารณาย้อนหลังไง
ครับ
เออพี่รับรู้ไงว่าอ๋อมันเก็ตไงอ๋อมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญคือมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญแต่มันไม่บังเอิญไง
ครับ
ถ้าทุกอย่างไม่เกี่ยวพันกันไม่เกี่ยวข้องไม่มีสัญญาบารมีคาบเกี่ยวกับท่านแล้วคงไม่ได้ไปที่นั่นถูกไหม
ครับ
พ่อผมเสียไปแล้วนะครับเป็นสิบกว่าปีแล้วท่านชอบได้พระเครื่องทำบุญทำอะไรใครให้พระมาท่านก็เก็บไว้ใครมาขอท่านก็ให้ฟรีหมดนะครับก็คือพุทธคุณนะครับพุทธานุสตินะครับให้ระลึกถึงท่านให้ระลึกถึงพระพุทธองค์นะครับคนเราจริตคนเราปัญญาไม่เท่ากันนะครับต้องหาตัวจับต้องหาตัวเกาะ ก่อนที่จะสละนะครับ จะพูดธรรมะตรงๆอะไรเลยอะจะมีกี่คนที่รับได้ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปด้วยศีลธรรมนะครับ แล้วคุณป้าท่านนั้นก็ไม่ได้ถามอะไรเลยนะท่านก็ยิ้มอ๋อดีแล้วลูกคนอื่นตอบท่านก็บอกโอ้ดีแล้วดีเหมือนกันหมดนะครับ
อืมครับ
คือไปนั่งประมาณสักสิบสิบห้านาทีเองสั้นๆไม่ยาวนะ
ครับ
อืมที่ผมบอกเลยครับว่าผมไม่เคยรู้จักองค์ปฐมมาก่อนเลยรูปภาพท่านเป็นยังไงนะเคยเห็นแต่รูปพระพุทธเจ้ารูปพระพุทธชินราชแต่นึกย้อนดูอ้าวนี่คือเศียรมงกุฎหรือเครื่องจักรพรรดิของสมเด็จองค์ปฐมนี่ที่เราเห็นตอนนั้นมันจะบังเอิญได้ไงบอม
อือฮึครับ
แล้วกลับมาบ้านไม่ได้เล่าบอกพ่อแม่ฟังอะไรเลยนะมารู้อีกทีว่ามีหนังสือท่านมีแหวนท่านแหวนที่แบบใช้เป็นสื่อของสังฆานุสติอะ
ครับ
ที่เหมือนกับเป็นที่ระลึกอยู่ให้เราก็คิดในใจเฮ้ยทุกอย่างมันมันไม่มีเรื่องบังเอิญเลยนะอยู่กับเราตั้งแต่เด็กแล้วเพียงแค่เราแบบไม่ได้สนใจไม่ใส่ใจกาลเวลามันทำให้เราเรียนรู้เข้าใจเองอืม
คือแต่ละช่วงเวลาก็จะได้ไปพบเจอเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นจิกซอว์ใช่ไหมครับ
ใช่
ทำให้เราค่อยๆปะติดปะต่อแล้วค่อยมากระจ่างในเวลาต่อมาอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบล้ำค่ามากนะครับผมที่ไปบ้านสายลมในเวลาสั้นๆแล้วผมขอทิ้งท้ายนะครับถ้าใครอ่ะคิดไม่ดีหรืออคติปรามาสนะวางใจไม่เป็นกลางต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับตั้งจิตขอขมาท่านนะครับก่อนที่จะสายไปนะครับผมอะไรที่เราไม่รู้จริงรู้แจ้งเราต้องปล่อยวางให้เป็นนะครับผมอย่าใช้อัตตามานะอีโก้รู้ดีไปสร้างเวรกรรมนำสู่ทางอบายภูมินะครับมันไม่คุ้มมันทุกข์สาหัสสากรรจ์มากนะครับหลวงพ่อท่านก็เสมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งของพี่
ครับ
ที่พี่ไม่เคยเจอท่านนะพี่เกิดพศสองห้าสามศูนย์ถ้าพี่จำไม่ผิดนะท่านมรณภาพสองห้าสาม
สามสามผมผมก็ไม่แม่นเหมือนกัน
สามห้าหรือเปล่า
สามเออสามห้าอืมผม
ถ้าผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่รู้สึกว่าแบบสามศูนย์ขึ้นนิดๆนี่แหละ
ผม ครับใช่ครับ
อืม แต่นั้นก็เกิดได้ไม่กี่ปีอะ
ผม
ไม่ถึงหกปี
ผมก็เพิ่ง ผม สามสี่ <chuckles>
เออใช่
ก็เพิ่ง เพิ่งเกิดเหมือนกัน
คือผมไม่ได้ศึกษาตำราอะไรจนแบบต้องแบบอะไรขนาดนั้นนะ
ครับ
นะครับผมไม่ได้แบบสิงตำราอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อยากเห็นอะไรมากเอาตำรามาเป็นอีโก้ไงนะคือผมเจริญสติเออพยายามดูจิตดูตนพัฒนาตรงนี้มันถึงจะรู้เข้าใจเองด้วยปัจจตังแล้วก็แจ้งตามระดับเรื่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆละวางลงไม่เอาไม่ยึดมั่นถือมั่นในตนถ้าใครไม่เคยปฏิบัติเลยเออหรือปฏิบัติอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันที่จะไปรับรู้นะครับเพราะอินทรีย์เพราะบุญบารมีเก่าและใหม่มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เราต้องวางใจดีๆนะครับคลิปนี้ทุกคนคงได้สาระนะครับคงได้สติปัญญานะครับผมขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ